สวัสดีครับ เจอกันกับผมอีกแล้วครับพี่น้องครับคลิปที่2ครับ ออกมาเลาะ นี่ครับผม เดี๋ยวเอานกมาลองน้ำครับ เอานกมาลองด้วยแล้วก็มาหาค้อนพะเนียดน้ำครับพี่น้องครับ อาจารย์มนตรีเอานกมา2 ตัวนะครับก็เลยพาเราออกมาครับผม พี่น้องเดี๋ยว ไปตามเบิ้งครับสิมีหมานบ่ครับมื้อนี้ คอนบ่ายนะครับช่วงนี้ก็บ่าย 3กับบ่าย 4 โมงครับ คอนแรงนะครับพี่น้องครับผมเดี๋ยวลองดูครับผม สิหมานบ่ ไปติดตามชมครับพี่น้อง
ไป มึง ไป ไปแล้วโอ้
ขันดีเลยว่าโกโก้
ไป
ขันดีดีนกหน่อยตัวนี้
โกโก้อย่างเดียวแหละ
โกโก้ เออ เอาไล่มึงดูเอา มาพี่ ไม่มาพี่
เหรอ ตื่นคนถือไป ไปเลยไป
มาโกโก้
เร็ว
เคยเข้าไปเนี่ยเป็น
โอ้ยเลย10 กว่าตัวจริง20แล้วไป
ออกยาก
มันตื่นอยู่เที่ยวมันก็ได้นั่นเนี่ยก็ได้พานออกไปเที่ยวไปรู้ป่ะ
ไปลูกไป ไปโกโก้ น้องบอกบิ๊กซี่สันว่า น้องบิ๊กซี่จะเฉลย10 ตัวเหรอ
โอ้กับ20แล้วบ้าง
ตีอ้าวโอเคครับผม
4 5
หมานประมาณติดตามเบิ้งครับ
4 ตัว
ผมพี่น้อง รวมบักลีโอครับผมเนี่ยพะเนียดอยู่เนี่ย เบิ้งครับย้อนแสงนะพี่น้อง ชิดปั๊บเลยครับผม นกปลาขันริวบ่เนาะตัวนั้น รถแลนหลายหลายดอกครับผมสายเมี่ยงเนี่ย สายเมี่ยง เอามาอีกแล้ววะ
ไม่กูนึงครับ
โอ้ยเอาซะเนาะบักอีตัวแม่นี่เนาะ
โอ้ย
เอาลีโอคู่ ลีโอคู่
สาบอ่างเลยลูก ย่านตัวแม่มันจะไปกระโดดก้อนน่ะ น่ะเดี๋ยวลูกเด็กลูกเล็กกันนะ
มันบ่แม่นตัวเมียดิจาน
บ่แม่น
แม่ว่า
ตัวไหนสิโอ้ตัวไหนสิโดดก้อนเอาครับผม โอ้ตัวไหนสิหมานเนี่ยพะเนียดพี่น้อง นั่นน่ะตัวหนึ่งอยู่ข้างพะเนียดตัวหนึ่งอยู่ฝั่งเสาทั้งพี่ครับ
เสียงดีว่ะ
เอ้ยบอกนี่เสียงดีบอกฟังทางเฮานี่เสียงดีอ่ะ
นี่
เออ
บ่ตัวเขาล้มตัวผมมันนำอยู่น่ะบ่ว่ะ
ผมย่านบักนี่แหละมันโดดไปพักมันก่อนเนี่ย
โอ้มีนกคาล้มตัวหนึงอยู่นี่ ผมเคยมาตามอยู่ตัวหนึงอยู่ที่นี่
เรียกคำครูครับผมเรียกคำครู เรียกคำครูบอกฟังทั้งนี้บอกฟังนั่นย่านวะ บอกฟังนั่นย่านหดวะ
ย่างไปลูกย่างไป
ตัวนี้เขาจะให้ค่าหัว500ไปนี่
บอก
เนี่ย
นี่ละมันจะเข่ากงเฮามื้อนี้ละ
ไปลูกไป
ลีโอ
ต่อได้ผมให้500ว่าซั่นว่า
แม่นล่ะคารมล่ะตัวนี้ไอ้ นั่นน่ะคู่อีกแล้วนั่นเรียกวนคู่ บอกนั่นย่านวะบอกเขาร่วมก้อนย่านวะ
แมนที่ว่าคันริ้วๆอะนะ
เออที่ว่าขันดิวนี่ย่านวะ
มาสองตัวมันก็เลยชิ่งแย่งย่างย่าน
ตามจริงต้องไล่ตีตัวนึงออกก่อน
โอ้ยโอ้ย
ลงไปซ้ายเพิ่นซ้ายไปล่าง
โอ
อืม้
ยพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยว
ยั่งไหมครับเมื่อกี้ยั่งไหม
ขมาที่เนี่ยแต่ขมาก็ขึ้นเลยแหละ
เอารอเบิ้งครับผมรอเบิ้ง โอ้อยู่ไกลเนี่ยครับภาพว่าชัดครับ มือกับสั่น เขามาไม่ยางมายางมาเลยครับ บอกเสียงหน่อยครับผม นั่นครับซับหัวหมอกหมอกยื่นครับ
คือเขาห่วงอาณาเขตกันบ่
แมน
แมนครับ
ไล่ตีกันนะ บินตีกันพับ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 
อ๋อลอกแรกลอกแรกเห็นค้อนบอลเหยียบจำจำรถลูก
เออ เห็นก้อนหมานบ่ โทรสั่งไอ้นี่ก่อนนะ
กล่องมันย้อนแสงครับผมพี่น้องโอ้
สลาดเว้ย
เป็นยังไงวางกันไอ้
อืม
เป็นยังไงวางกัน
โอ้ยนกมันสลาดเนาะ <laughs>
จบปริญญาเอกบ่
เออ
บินขึ้นไปยั่งซื้อ
บินขึ้นไปซองแล้วก็ลงมาเนาะเอา <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
ชามัน
เอาแล้ว
ชามัน
แล้วหน่อย
เออมันย่านเหลียวน้อยมันเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าๆแล้วครับพี่น้องที่นี่
ไปแล้วครับไปแล้ว
มื้อวานนี้เจอนกเสียงดีครับผมพูดล่ะมาแต่ตี 5ครับผม
<laughs>
จานมนตรี
สวัสดีครับ
เป็นไงนะ
<laughs> ตามตัวหมาย
ตามตัวหมายเอ้าพี่น้องครับ
เขาแล้ว
ร่วมแล้วครับพี่น้องร่วมแล้วครับ ครับผมอยู่ข้างเสาเนี่ยครับพี่น้องนั่นนะนั่นนะนั่นนะ ข้างเสาฟังข้างนี้ครับ นกเสียงกลาง เดี๋ยวต้องฟังครับว่าเป็นโตหมายโตเรียกคำคู่คำหมู่บ้านนี่บ่ เจ้าฝูงบิน คู่เนี่ยดีครับ
สาลูกเอา มันมีจังหวะของมันเนี่ยนก
เอาครับหมุนซ้ายหมุนขวานกป่าอุ้ยขามไปทางนั้นครับผม ขามไปทางนั้นแล้ว เอา เอา โดดที่เนี่ย
โอ้คน้
โอ ยมนุษย์
ตายไม่กลัว กำลังจะเผามีมนุษย์มานะ
มนุษย์ไปแล้วครับผมมนุษย์ไปขี่จักรยานเล่นแต่เช้าๆมนุษย์ เอาขามมาทางนี้แล้วครับผม
เออมนุษย์เลย
มนุษย์ อันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด
ไปลูกไปลงไป
เอาครับหมุนซ้ายหมุนขวา หมุนซ้ายหมุนขวา กึบโอ้ยกึบกึบกึบโอ้ย
เอาไว้เนี่ยโอ้ย
เอามนุษย์ ลุ่นน้ำครับลุ่นน้ำ โอ้คู่เนี่ยครับนกปลาตัวนี้
ผู้หลาย
คู่หลายครับผม โอ้คู่ยาวคู่ยาว ครับบิ๊กซี่ทั้งหลังครับพี่น้อง มีนกเขา
บ่
เอาครับยับเข้ามายับเข้ามาแล้ว
มันอยู่สายไฟเส้นไหนฟังพุ่นบ่ เมื่อกี้มันอยู่เส้นกลางเลยมันก็ไปพุ่น
โอ้นกคู่เนี่ยครับนกตัวเนี่ยนกน้อยตัวเนี่ย ตัวบ่ใหญ่ เอาขึ้นหัวกงครับพี่น้องครับผม
เออ มา บ่แม่นบ่แม่นคนละสายขึ้นสายบน
เอาคือบ่ใช้สายบน
บ่มันมีสองฝั่งนะ
โอ
อ๋อมันมีสองฝั่ง
้
สายฝั่งคุณมันติดไอ้นี่มันขึ้นบ่ได้ ว่าบักดางคือคู่ว่ะ
เอาครับผมรอเบิ่งฟงวินคู่แม่
เดี๋ยวเบิ่งจังหวะอยู่
ผมทั้งพี่บอกเจ้าบิ๊กซี่ครับผม ไอ้บิ๊กซี่แล้วก็พูดหมกด่างหุ่นอยู่ไกลเองครับ ฮะ ตามตัวหมายเศร้าเลย ตัวนี้มันแมนตัวหมายวะนี่ครับ เดี๋ยว เบิ่งดูพี่น้องเศร้าๆเลย เดี๋ยวนี้ประมาณ6 โมง 6 โมง 5 นาทีครับผม เอา
คงอีกเลยเดี๋ยวลูก
บักด่างกับคู่ครับอยู่ข้างหลังนะ เอา โดดบ่โดด โอ้ยบอกฟงวินบ่คู่ว่ะ
เดี๋ยวเป็นสเต็ป
เอาครับผมกอดปิ๊กเลย ผมบอกบิ๊กซี่ครับผม หือ อู้ล่ะ อู้ล่ะบิ๊กซี่อ่ะ บิ๊กซี่ โยนบิ๊กซี่โยน อู้ล่ะ บิ๊กซี่เนี่ยคู่ตาย บิ๊กซี่เนี่ยคู่ตาย
เดี๋ยวเขาสองตัวเราพวกไปเขาบักดังเนี่ยวะมีมาเขาบักดังเจ๊กตัววะ
เขาสอง พเนียดอีกกินน้อย อู้ล่ะจานเบิ่งดูบิ๊กซี่เจ้าบิ๊กซี่เจ้าดู
มันยอมเลยอ่ะคนโอ้
อู้ล่ะ
หายก็ยังไง
อู้ล่ะโกโก้โก้อู้ล่ะ อู้ล่ะโยมสายไฟโอ้เบิ่งดีแต่ว่าพี่น้องครับผม
เขามาตีละย่านยัง
เนี่ยตัวเนี่ยคารมอาจารย์
หมานแล้ว หลวงพ่อ
หมานนะครับผม
หมานะหลวงพ่อจิรพันธ์
หมาน เหยียบ เหยียบ เหยียบคารม อูล่ะเหยียบคารมอุ้ยตัวนี้มาอีกแล้ว นี่บักลิ้วบ่เนี่ย
จับ ไปหาบักด่างที่สักตัว
หาบักราง อูล่ะ
ตัวแม่ว่าตัวนี้ เอาให้ปลดล็อกกันเอา
โอ้นกหลายครับดอนเนี่ย
มนุษย์อีกแล้วอาจารย์เอ้ย
เอาครับผมรอเบิ้งครับผม โอ้ย
มนุษย์อีกแล้ว
มนุษย์ พี่ ข้ามมาฝั่งนี้ ข้ามมาฝั่งนี้นกกำลังจะเหยียบ แป๊บหนึ่ง พี่เดินมาฝั่งนี้
โอ้ไปหาตัวแม่แล้วคน โอ้ ไปแล้ว
โอ้ย
ตาย โอ้ มันขี่เหม็นเลย ตัวแม่ผ้านี้ทำ
โอ้เอาครับผม
เดี๋ยว
รอเบิ้งอีกพี่น้องครับจัก10 นาทีครับ เศร้าๆอยู่ไหม
ได้ ขี่มาแล้วมันเคยเข่า มันต้องมามันตีตัวแม่หนี
เอามาอีกแล้วครับโอ้ยนี่ครับมนุษย์ มนุษย์มนุษย์ ครับมือยิง
อย่าปืนยิงเยอะกันทีเดียว
มือยิงมาอีกแล้วมือยิง โอ้
หนังเบิ้งแล้ว
โอ้จานเพชรมาแล้วครับพี่น้องพูดเหรอ เอาสไนเปอร์มานำ พงวินก็กอดด้วยครับ ย่านเขาห่วยไอ้เพชร ย่านเขาห่วย
จับ
นี่ละไอ้บอกคารมอยู่ฟังทั้งพี่ พเนียดน้อยทำงาน
เอาไอ้ปวดตัวเขากันเอา
เรียบร้อยครับผมคารมบิ๊กซีจัดแล้วครับผม ไปอาจารย์มนตรี เอาครับผม บิ๊กซีจัดแล้วพี่น้อง นี่แหละตัวนี้แหละอาจารย์เพชร ตัวนั้นก็กำลังรวมครับพี่น้องครับผม โอ้ยบิ๊กซี คารมบ่
แมน
จักแมนบ่แมนบ่ติ เอาครับผม
ตีกันไปเลย
จับไว้เด้อจัน จับไว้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  ตัวนี้ตัวใหญ่ครับผม
โอ้โห เนี่ยโอ้โหเร็วเร็ว
เอา บิ๊กซี
เร็วเร็วโอ้โห
บิ๊กซี
โอ้โห
ย่านอยู่
โอ้โห
หมานเราจานเพชร
มาแล้วมาแล้วขึ้น
หมานเราครับจะเศร้าๆเลย
มันจะออกไปบ่
ฮะ
อยู่ทั้งหลังคาได้ตัวหนึ่ง
โอ้ บิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์
เอาลูกเอา โอ้โห
งานนะ
โอ้โห
จับมันไปเก็บจับมันเก็บ
งุ้ย
โอ้ย
ของแท้
จัก
จับเลยจับเลยไอ้
ตบผูบ่ผูจังใดเดี๋ยวนี้
ตัวบักใหญ่ครับผม ตัวนี้ตัวบักใหญ่เลย
เออขี่ที่มือแล้วมึงหมานแล้ว
<laughs> มาบิ๊กซีโอ
เอาอันนั้น้ใส่
นี่ลงมาได้ไงล่ะ
ใส่
นี่มันโยนลงมาล่ะ
เอาครับผมสิเอาสิเขาบอกฟงวิวครับผม
ไหนว่ารีโมท
ฟงวิน อย่ารีโมทอย่าเอารีโมท นกมันตื่นนกมันตื่น เสียแล้วเอาฟงวิน ฟงวินเหยียบบ่ เหยียบโอ้ยครับฟงวินก็เอาครับนกตัวนี้วนครับ วนแต่เสาเราเนี่ย
ตัวนี้ก็เข้าร่มเหมือนกันดิ
นั่นน่ะเห็นบ่นกตอมันหดนะความหมายผม
โอ้เป็นมากลางอันนี้
เดี๋ยวมันโดด
คนมันหลายนะ
นี่คือว่าเป็นยังไง
ฮะ ยังไงพี่
เลยไหมของผมมีสองสามตัวแล้ว
อยู่ไหน อยู่ในบ้านน่ะ
อ่า
ต่อพี่ต่อไหม พี่ต่อบ้างไหม
ได้ ได้ไหมรอด
ต่อนกอ่ะ
มึงมาต่อยังไง
ได้ต่อบ้างไหม
เดี๋ยวเลี้ยวฟังเสียง
ไม่ได้ต่อเลี้ยงฟังเสียง
เลี้ยงฟังเฉยๆเลี้ยงฟังเสียงเฉยๆ
เหรอ พี่ไปดู YouTube กลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สาย5ด้วยนะ พี่ดู YouTube บ้างไหม
โอ้บิน
ไม่ได้ดูหรอก
ไม่ได้ดู
ครับ
มี2ตัวใช่ไหมอยู่ในบ้านน่ะ
มีฮาว
ห้าตัว
ครับ
บุ้ย
นก
เดี๋ยวมาแวะหาพี่ชื่ออะไร
ใหญ่อ่ะ
พี่ใหญ่
ครับ
โอเคเดี๋ยวแวะหาเด้อ
ไปทางนี้หาเจอ
ครับครับ
ใครก็รู้ครับ
ครับครับ
ข้างในเหรอ
ครับครับ
มีนกเยอะไหมข้างใน มีนกป่าเยอะไหม
มีเยอะทางไหนนี่
เอาครับผม ผลมาเล็ดน้ำ
มันย่านบ่
ตัวนี้วน ตัวนี้วนบอกฟงวินนะครับพี่น้องครับ
ที่ลง
บักดังบักดัง บักดังเป็นยัง
โซ่เกี่ยวคู่บดีแท้เลย
ฮะ
เงียบ
โอ
มันย่านค้อนบ่วะ
้ยังครับผมยังค้อนครับพี่น้องครับ
ตื่นค้อน
โอ้ มันเป็นยังไงวะ
มันตื่นค้อน มันระแวง
เอารอเบิ่งครับผมฟงวินเฮ็ดได้บ่
มีขนมเด้
นกป่านี่มีคารม
ขัด มันขัดเมื่อกี้นี่ไหม เย็บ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 
โอ้
เอาแล้วครับ
เอาครับผม
เสร็จบันนี้ละ
ใกล้แล้วครับพี่เนี่ยรถบ่มาพอดีเอา คู่ฟงวินคู่
เอิน
คู่สูงทีไหมเนาะ ยองยอง คู่สู นี่แหละครับคาโตไอเพชรเอาไปเลี้ยงบ่คัน
เอาเจ้าซ้ำไปโลดบ่ได้ดอก
นี่แหละคาโตเจ้า
ซ้ำไปเลย
เดี๋ยวเลี้ยง กลาง
นี่
ตามไม่โดนแล้วนกตัวนี้
เดี๋ยวฮะ
ฮะ คาโตดีใจมันเตียไปช่ำ
บ่
แต่มันตีเอาไปใช่
มันบ่มีหมองบ่มีกรง
<laughs> ว่ามีกงว่าซั่นว่า
บ่มีกรง มีแต่กรงร่วมมันเลยอ่ะ กรงร่วมก็จะไปใส่ลูก
อ่ะ
ขนาดผมได้คู่อ้างมาตัวนึงผมยังใส่ในลูกไอ้กรงลูกเลย
โอเคครับผม
มันย่านค้อนบ่วะ
เดี๋ยวไปช่ำลองเบิงครับพี่น้องครับ
โอ้ตกน้ำเขาบอกให้
เจ้า
ยีเนียมคักเนียมเนี่ยแท้
คารมครับตัวนี้มีคาโตนะครับพี่น้องเนี่ยจานเพชรว่า แบบไหนก่อน ไอ้ว่าตอนนั้น
ผมเคยมาต่อทีหนึ่งเขาเจ้ามาเห็นเขาจะบอกว่า ถ้าต่อได้ผมให้500ตัวนี้ผมอยากได้ด้วยกันมาสั่นว่า
นั่นนะครับ บัก500
แม่น
ซื้อมัน
นกคารมครับนกตัวนี้เป็นนกคารม
500 ตัวใหญ่ๆเนาะ ออกมาหมู่บ้านนี่เห็นล่ะครับผมออกมาเห็นล่ะ ก็เลยว่าจิมาตามแต่เช้าครับ เสียงกลางไปใหญ่
โอ้ย
งามครับนกตัวนี้
ใส่หน้าโรงงานนี่บ่หาอาจารย์บินมานี่
ฮะ
นะ
ครับผมรอนี่แหละครับรอบอกไอ้ป้งบินอยู่นี่ครับพี่น้องครับ
บ่อยู่นั่นน่ะ เนี่ยมาใส่เนี่ยหน้าโรงงานนี่นะ
พี่น้องบ่จากเวลากันมาจ่อแล้วครับพี่น้องครับผมช่วงเช้าช่วงนี้ มื้อนี้นะครับ บิ๊กซี่ผมจัดครับ หนึ่งเตี้ยมครับผม ค่าล้มครับ
มาแล้วบอกแล้วว่ามัน
เอา
จับด่างบ่ได้ดอก
บักดังโอ้
ด่างซับเอาซับเอาแล้ว
เอาครับ บักดังบักดัง เอา
มัน
มาเข่ารวมบักดังครับ
อยู่หวานดิ เฮ้ยมีอ่าง มีอ่าง อ่าง
ผมว่าจะกลับแล้วครับนกรวมบักด่างครับโอ้ล้านนกตัวนี้ล้าน เอาครับมันๆครับจามมนตรี ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ เอาครับผมไปอีกแล้วครับผมโอ้ยผมก็อยากเมื่อบ้านสวยก็สวยแล้วครับพี่น้องเอ้ยที่นี่ เอาครับผม หันหน้าใส่แล้วครับหันหน้าใส่แล้ว
มีอ่างนะอาจารย์
โอ้นกตอมีอ่างครับผม
บ่นกป่า
อ่างสองคำครับ ไอ้นกปลาตัวนี้มีอ่างสองคำครับผม อ่างสองคำ
นี่
นี่มันต้องเล้าอย่างนี้
ด่างมันปล่อยจังหวะให้นก
เรียบร้อยครับผมอ่างสองคำเป็นไง
เรียบร้อยเป็นได เป็นได
ไปเปียวมาเบิ้ง
เป็นได
เป็นไหนครับโอ้ยผมว่าที่เมื่อบ้านแล้วครับผมเร็ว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  เอา โอ้อ่างสองคำครับผม โอ้เสร็จเลยวะ บอกพงบินบ่สู่ครับ เอาบักดางมาใส่แอบแอบ เร็ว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 เอา ครับ ผมจะกลับบ้านแล้วครับอ๋อคนละแต้มเราเศร้าเนี่ย ฮะ
ปากปันสูงเลย เลี้ยงเลยเลี้ยงเลี้ยง
เลี้ยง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 หรือจีซ้ำไว้เอา ไปอ่างสองคำครับผม จานเพชรกลับก่อนไปแล้วครับอ่างสองคำเรียบร้อย สั้นบ่เนี่ย สั้นบ่เนี่ยต่อได้นกอ่าง
โอ้ยปากเป็นสิวอ่ะ
ฮะ
ปากเป็นสิวยังมารักษากัน
ใส่ โอ้ปากเป็นสิวว่าเป็นหยัง
เดี๋ยวน้ำมันตะปากกู
เออแค่หัวออก หรือจะให้รักษาให้ รักษาแล้วเอาเลยดิ เฮ้ย เอาโกโก้ดู
โกโก้
เออ เออมันต้องเล่ามันต้องเล่าของสิ
นี่
เอา ไปอาจารย์ครับ โอ้อาจารย์มนตรีกับหมานครับผมเศร้านี่พี่น้องครับผม
มันจะสูงกลางเลย
เอออูล่ะอูล่ะอูล่ะ เอาบิ๊กซี่จวดคือกันเอา
เอาเลย
เออ
เร็วเร็วโกโก้
เออ เออ
โอ้
เอ
แข้งขาสั่นปากสั่น
อ เอาครับ
แค่
เดี๋ยวจะฝ่าเห็ดมันอย่าเห็ดมันอย่าฝ่าเห็ดมัน ท่านในนั้นต้องไปรักษา นกเป็นสิวนะครับ
มีอ่าง
เอาไปรักษาเด้อ
แมนแมน
ถ้าบ่รักษาเดี๋ยวสิรักษาให้
เดี๋ยวจะใส่ปอกขาไว้
เออโอเคครับผม ได้อ่างสองคำครับผมขอลาไปก่อนได้พี่น้องที่เนี่ย ครับผมจะได้ไปเฮ็ดงานครับหมานเศร้าเนี่ยเดี๋ยวจะเฝ้า <laughs> ยังไงก็ฝากติดตามเหมือนเดิมนะครับกลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สาย5หมานคนละแต้มครับเศร้าเนี่ย ครับจารย์มนตรีขอลาไปก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับจารย์มนตรีเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมไปแล้วพี่น้องงวดนี้ไปจริงๆครับ โอ้คัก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 อ่างสองคำ
บอกแล้ว
เอ้ยหมานหมาน
มันจะสูงดังเลยเด้อ